อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในทุกปี ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าที่คนรักรถไม่ควรพลาด สำหรับวันนี้เราจะพามาชมรถกระบะที่หลายคนรอคอย สองพันยี่สิบหก โตโยต้า ไฮลักซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดทั้งรูปลักษณ์และสมรรถนะอย่างเต็มขั้น พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งแต่ดูหรูหรา เส้นสายบนตัวรถถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความโดดเด่น ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ต่อเนื่องกับฝากระบะ ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูพรีเมียมและทรงพลังขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระบะรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความทนทานที่เป็นจุดขายหลักของโตโยต้า ไฮลักซ์มายาวนาน ภายในห้องโดยสารของ ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้หรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในใช้แบบ soft touch ให้สัมผัสที่ดี พร้อมตกแต่งด้วยโทนสีเข้มสไตล์สปอร์ต หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมรองรับทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ที่นั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในทุกสภาพอากาศ ในส่วนของเครื่องยนต์ โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรูปแบบตามตลาดแต่จุดเด่นคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ที่ให้กำลังและแรงบิดสูงกว่าเดิม พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น สำหรับรุ่นไฮบริดนั้นถือเป็นไฮไลท์สำคัญของปีนี้เพราะโตโยต้านำเทคโนโลยีไฮบริดมาใช้กับรถกระบะอย่างเต็มรูปแบบ ทำให้ได้ทั้งความแรงและความประหยัดในคันเดียว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่นหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ระบบความปลอดภัยของ ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการอัปเกรดอย่างครบครัน มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยในการจอดได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้นและถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร สำหรับคนที่มองหารถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ มันผสมผสานความทนทานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ช่อง AutoCraze Garage จะยังคงนำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งรถกระบะรถซีดานและรถ เอส ยู วี จากทุกค่ายดังทั่วโลกเพื่อให้แฟนๆรถยนต์ในไทยได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและทันสมัยที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปรีวิวต่อไปของเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า